สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปดูไลน์ผลิตของบริษัทกอเงินออร์แกนิคฟาร์มของเราค่ะ
มาดูขั้นตอนการผลิตของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังรันงานกาแฟอยู่นะครับ เชิญด้านในได้เลยนะครับ
ข้างในของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นไลน์ผลิตกาแฟ ตัวนี้เป็นไลน์ผลิตกาแฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟคีโตค่ะ
อ่าใช่
กาแฟของเรานะคะ ประโยชน์ของคีโตของเรามีอะไรบ้างคะ
ก็คือช่วยลดน้ำหนัก ช่วยคุมหิวนะครับตอนนี้เป็นกาแฟคีโตที่มาแรงนะครับ
อ่า ได้
การผลิตนะครับออเดอร์ลูกค้าสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับโดยไม่ขาดสายเลยนะครับ
เยอะมาก โดยเฉพาะคีโตนะคะ คุณพิชิตก็คือคีโตของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่กาแฟนะ มันจะไปช่วยระบบการเผาผลาญของร่างกายด้วยเนาะ แล้วทีนี้คีโตนะคะ
อืมครับ
คือมันจะช่วยไปปรับสมดุล
ครับ
อ่าประโยชน์ของเขาเยอะมากสำหรับสาวๆที่กินคีโตเนาะ
โอเค โอเค เรามาดูขั้น
เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟคีโตของเราก็กำลังรันเครื่องอยู่นะคะอ่าตัวนี้เป็นเพียงหนึ่งส่วนขอดูหน่อยนะคะ นี่เลยซองของเราตัวนี้ลูกค้าก็จะผลิตแบบนี้ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะอ่ารูปแบบของการทำกาแฟคีโตก็จะมีทั้งซองพิมพ์เนาะ
ก็จะมี ใช่
แล้วก็ลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะทำซองธรรมดาอย่างเงี้ยก็ลดต้นทุนได้
ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ขั้นต่ำก็ไม่สูงมากเกินไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถจับต้องได้ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจที่จะพิมพ์เป็นแบรนด์ของลูกค้าเองนะครับ ก็ในซองนี้สามารถพิมพ์แบรนด์ของลูกค้าได้เลยนะครับ
ถ้าใครสนใจนะคะที่จะผลิตกาแฟคีโตกับเราก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทกอเงินออร์แกนิคฟาร์มได้เลยค่ะ
ไลน์ แอดนะครับ จี โอ เอฟ ศูนย์ สาม นะครับ ต้องแอดก่อนนะครับ แอด จี โอ เอฟ ศูนย์ สาม นะครับ